นี่จ้าได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดจ้ะ นี่เราเตรียมไข่ เอาช้อนหนึ่ง ไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังไปทอดจ้า กราบสวัสดีแม่เอาบองปโอนกรุบกรุบเนี่ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้ะพบกันอีกแล้วจ้าวันนี้สามมงบอย Channel โรเมเตอร์จ้ะโอ้อย่าหกเด้อค่ะอย่าหกเด้อค่ะ วันนี้พาทาน ขนมปังไส้หมู ชุบเกล็ดขนมปังจ้า ทานควบคู่กับซอสมะเขือเทศและผักก็เพื่อความสวยงามค่ะผักกาดหอมจ้า คนในซอยใครจะกินขนมปังชุบแป้งทอดบ้างคะมากินด้วยกันเลยจ้า ไปยาย มาเร็ว มาเร็วมาเร็วอันนี้ขนมปังชุบมันมีไส้หมูข้างในและก็เกล็ดขนมปังอ่ะป้าทิมกินได้อันนี้ สักคำให้เต้ยหน่อยจ้า โอเคโอเค ป้าเขียว รอทุกคนก่อนเดี๋ยวเข้ามากันจ้า อันนี้คือไส้หมูข้างในจ้า ทำขนมปังไส้หมูชุบ มาเลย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 เร็ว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  โอ้มากินก่อนไม่ต้องเข้าบ้านก่อนจอดรถก่อนเลยค่ะคุณน้องขามาเลย
บ้านเองอยู่ไกลคน
<laughs> จอดตรงนั้นกันก็ได้ตรงไหนก็ได้จอดก่อนนะ มาเลยมาเลยมาเลยหาเพื่อนกินอยู่ดิวันก่อนเอาอึ่งไปพี่เต้ยอันนี้เอาคืนบ้าง ไม่พี่เต้ยทำอย่างนี้นะเสร็จแล้วมันจะมีไม้อยู่กินระวังไม้ด้วย
อ๋อมันมีไม้เหรอ
ไม้เสียบไม่ให้มัน
แค่หมด
ป้าใหญ่ไปออกกำลังกายพี่นงเรียกแล้วนั่งถ่ายมิวสิกไม่รู้จะออกมาไม่ออกมาก็กินเราแค่นั้นจบ
อันนี้คือปอเปี๊ยะ
ไม่ใช่ปอเปี๊ยะขนมปังขนมปังแล้วพี่เต้ยเอามาคลึงโอ้ต้องให้วิธีบอกวิธีด้วยเหรอเนี่ย
ไม่
ไม่แล้วพี่เต้ยเอาไส้ของ ไอ้ไส้ของ ไส้หมูอะใส่กับ
เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวรู้
เอาง่ายๆอันไหนก็ได้ไส้หมูที่ไส้อันนั้นอะ
จะ
เนี่ย อู้
กินมากเลย
แต่ว่าหาไม้ก่อนเด้อก่อนจะกินทรมานนิดนึง มันจะนี่ไม้นี่ ไปได้กลัดไว้
อ๋อเหน็บไว้
บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน นี่จ้าอู้ ยังไม่ได้กินทีก่อนอู้
หมูแน่นมาก
ไม่หมูเหมือนของขนมจีบนะแล้วมาทำปกติเขาใส่ไส้ชีสไงพี่เต้ยก็เลยเอาหมูมาใส่ต้องจิ้มนี้ก่อนจริงๆน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้แต่ว่าทำไม่ทันเอามะเขือเทศไปก่อน
รู้ไหมน้ำจิ้มมันน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่มันจะหวานเนี่ย ใช่ไหม พอได้ไหม
อร่อยอร่อย
ไม่ต้องกัดฟันก็ได้นะ
น่าอร่อยจริง
ไปหาไม้มันก่อนดิ
หาไม้ไม่เจอกินทั้งไม้เนี่ย
ระวังมันแทงปากเลยค่ะ
เจอแล้ว
ก็
เจอไม้แล้วเหน็บไว้ข้างๆ
มาเร็วมาเร็ว มาชิมคำกัน
ไม่ชิมแล้วเปิดงานแล้วนะ
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ใช่แล้วเปิดงานแล้วนะ
โอ้
เสียงหนูไม่เหมือนเสียงพี่เต้ย ไอเนี่ยเสียงหนูไอจ๋ามันไม่ได้ยินหรอก ถ้าเสียงพี่เต้ยชัดเจน
ผักไว้ได้ยัง
ว่าอร่อยผักสวยงามหนูผักไว้กิน
กินได้ไม่กินก็ได้ได้ทั้งนั้น
ไอ้ผักหนูมันกิน
มาสักคำก่อนมาไม่ต้องเดี๋ยวมาคำนึงก่อน
เดี๋ยวจะแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
หมดแล้ว ลีลา
มันก็ทักหนูหนูก็จำไม่ได้เขา พี่ก้อย กินไม่หมด้
โอ แซ่บๆเลยจ้ะ บิ๊กบอกว่า ให้เชฟบิ๊กชิมให้บิ๊กบอกว่า อร่อยมากเต้ย
ข้าวเย็นมันเกลือเนี่ย
กินข้าวร้อนก็ได้เนี่ย
น้องเป่า
<laughs> ตาเขียว ตา
ป้าไปไหน
ตา ไปไหนกันหมดอ่ะ
คือแบบว่าหมูแน่นมากอ่ะ หมูว่าผัก
ลอง
เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านเลย
ไม่ลอง
เลี้ยงคนทั้งเมืองทองเลยเนี่ย
ว่าลองทำดูว่ามันจะโอเคไหม อู้
พ่อเลี้ยง ไม่ใช่ยอมกินนะอร่อยจริง
นี่เหรอ
อร่อย
ไม่
มันกรอบ
พี่เห็นก็ทำเป็นไส้ชีส พี่ก็เลยเอาไส้หมูใส่แทน แล้วก็ชุบไข่
เขาไม่เส้นเปล่านั่นมีผักอร่อย พรุ่งนี้ พี่เต้ยเอาเห็ดเผาะไปนะแต่พี่เต้ยก็แกงมาเผื่อหนูด้วย
ให้ได้เห็ดมาโอ้ไม่ใช่
ถ้าอยู่กิน
พูดผิด พรุ่งนี้ติดภารกิจทำอันนู้นหรือเปล่าวะ
ไปไหน
มาก็เดี๋ยวอันนี้ก่อน สั่งเขาหน่อไม้มันจะได้ทำกับหน่อไม้ทีเดียวไม่รู้เขามาได้พรุ่งนี้
แกงกับเห็ดก็ได้ดิ
ฮะ
แกงแต่เห็ด
อู้
หน่อไม้ไม่ต้องละแกงกับเห็ด แกงแต่เห็ดใส่แต่เห็ดผัก เนื้อใส่
โอ้มันอร่อยดีนะ
อร่อย กินเพลิน
โอ้
ไม่ใช่หมด ไม่อยาก
มาเร็ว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  เอา
ชีวิต
มาทานด้วยกันค่ะ
ตอนไหนยิ้มเธอ
เอ๊ะก็เรียกอะไรนะมาสิคะ
ฮะ
มาค่ะคุณน้องค่ะ
อะไรนี่ไส้กรอกเหรอ
ไส้กรอกแต่ว่ามีข้อแม้นะดูด้วยนี่ข้างในมี
อร่อยจ้ะ
โอ้นกเยอะเหรอ
มันจะมีมุมนี้มุมนี้
นี่อะไรนี่
อร่อย
มีไส้กรอกไหม
ไส้หมูไส้หมูอยู่ข้างใน
หมู
ไส้กรอกมีไหม
ขนมปังไม่มีไส้กรอกค่ะคุณน้องค่ะมีแต่ไส้หมูค่ะ
แต่ว่าต้องดูให้ดีใช่ไหม
ใช่ระวังไม้ทิ่มปากนะคะ
เคี้ยวไปเลยก็ได้
เคี้ยวไปแล้วโดนแทงปากแล้วเมื่อกี้
โรงพยาบาลละ
ทางเราพามากินแต่ทางเราไม่รับผิดชอบ <laughs> ทุกอันเพราะว่ากัดไม่ให้มันอ้าออกไง
มีทุกอันเลยอ่ะ
ดูด้วย
เนี่ยเจอเลยอ่ะ
นั่นแหละ ไม่ต้องตกใจเรื่องปกติน้อง
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไอ้ใจเราจะได้เสียงนุ่มนะ
อ้าว
นี่คนเสียงดัง
นะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเสียงเราไม่
มันต้องเสียงแบบเราปากซอยได้ยิน
ซึ่งบางทีไม่รู้นักละมึงเลยก็
ไม่หรอกพี่พูดเสียงเบาไง
<laughs> เรียกบันนั้นไม่ต้องเรียกไม่ได้ยิน
อร่อยนะ
ได้ปะ
ได้เข้าค่ะ
นี่ทำขายแล้วเนาะ
อร่อย
มื้อเช้า
ตอนเช้าเนาะแล้วก็หั่นอ่ะพี่เต้ย
อายะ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 
ใส่กล่อง20
จริงแต่กล่อง
ต้องอันพออัน10 บาท
นางตัวเล็กเอาไหมขนมปัง
ไม่ใช่ว่าแกล้งเยอะนะอร่อยนะ อร่อยเลย
ขายกล่องละ20ส่งโรงเรียนก็ได้
ใส่มายองเนส
ไม่ตอนใส่ชีสพี่เต้ยก็เลยเอาไส้ที่เราทำไอ้นมจีบอะมาใส่แทนนี่แหละก็เลยโอ้
ไม่ใช่ว่ากินเดียวนะอร่อยเลยนะ
แต่ว่าเดี๋ยวเรียกว่า
จ้ามันจะมีมุมอยู่มุมอยู่มุมแค่นั้นเอง
ไม่เห็นเมียกลืนลงไปแล้วไหมวะ
โอ้ตายจ้า กลืนไม่ได้หรอกน้อง
เนี่ย
แม่
อ้าม
แต่อร่อยน่าน่ะตุ้ยทำ
เอาไหมเอาไหม
พุ่งได้นะ
มาเร็วมาเร็ว
มันเหมือนไส้กรอกนะ
ป้าใหญ่ อ้ามมาเอานี่มาเร็ว
ฮะ
เป็นไรอ่ะ
อ้าว
แมวเป็นห่วงแมว ภาษาไทย
ซึ่งแมวอีตายเหรอ
แมวไม่ได้กินอะไร
ทำไมไม่กินอ่ะ
พี่ก้อนกินนมปังชุบแป้งทอดโอ้ยไม่ใช่นมปังไส้หมูชุบทอดค่ะ ไม่เอา
เอาอะไรบ้างอะหนูเอาอะไร
ไม่เอาค่ะนี่มากินสักคำนะ อย่าให้เฮ้ยตา ไฟส่องตาน้องเลย
ขยันตามนั้นมันไม่ใช่อ้วนนี่เราเลยอ้วน
เพื่อนเราอ้วนนี่ตายแล้ว
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ย้อนเพื่อนเก่งไง
ถูกค่ะ
กินได้กินได้
นี่เห็นไหมมันเรียกดีใจ
ตัวเองกินไม่กี่ชิ้นยัดเยียดเพื่อน
ฉลาดอยู่ไป
ถูกค่ะถูกค่ะ
ไม่ได้เอาขายนี่ให้กินนี่ สักคำ
ทำไมหลังนอนอยู่
อย่าโออย่าโอตาโอมาตานี่มาแต่ว่ามีข้อแม้ อยู่ในทำหน้าทำตา
ผัวมันรวยผัวมันรวย
ไม่
ไม่รวยตามเพื่อตามกับตังนะ
สาธุ ไม่ใช่
สมพรปากเขาเลยงั้น
สาธุไม่ใช่แต่จะบอกว่า
ขอให้รวยขอให้รวย
มันจะมุมนี้มัน
ไอ้หยังอ่ะนะไอ้หยังอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวแทงปากไม้จะแทงปากเพราะเต้ยต้องกลัดก่อน
รู้จักสวมั่ง
ทำไมแกกันนะ
ฮะ
ไม่ว่านะเต้ยนะว่าแกกัน
เดี๋ยวกินไปไม้แทงปากเข้าโรงพยาบาลเราเอาออกให้แล้วนี่
ไอ้เพิ่งออกมาเนี่ย
นี่
ด้านนู้นนะ
ไม่ได้นี่ออกแล้วสองอัน
นี่ไก่ไอ้หยังอ่ะ
หมูจ้าไส้หมูข้างในค่ะที่รักค่ะกินไปเลยค่ะ
อ๋อ
หมูเหมือนเราทำขนมจีบอ่ะ
เต้ก้าวข้างไหนมาที่ไรไอ้เต้ยกินทุกทีวันนั้นทีแล้ว
โอ้มาตามไม่เป็นไรก่อนกินก่อนกินก่อนอันนี้เต้ยก็บอกให้แล้ว
แล้วคนชวนลง เพื่อนคุยมั่งอะอยู่อายุ65ไม่คุยเรื่องเพื่อนคุยเรื่องใครอะ ไม่รู้เรื่องตัวเองอย่างเดียวนี่
ชัดเจน
นะเอามันต้องชัดเจนแล้วอายุโอ้โหใหญ่6นะ
เนี่ย
พูดนี้ดังไปสาม
ก็ถือ
ไม่เต้ยลองทำดูนี่หนูทดลองยานั่นน่ะกินได้ไหม ไม่เอาที่เป็นไส้หมูเลย
นี่อะไรมาข้างๆหมดแล้วอันนี้หมดแน่อันนี้หมดแน่
หมู หมดเลย หมดเลยหมดเลยกินไปเลยกินไปเลย
กี่โมงกี่
หาเพื่อนกินอยู่เนี่ย
ดวงดีจังพี่สองครั้งแล้วนี่
โอ้ยกินไปตาค่ะ
นี่มาสองครั้งเองนะเพิ่งมาครั้งนั้นกับครั้งนี้
เอาครั้งนี้ก็ได้กินนะ
ตามหลักไม่เคยมาเลย
ตามหลักไม่เคยมา
มาไม่เคยมามาทีไรก็ ทำลูกชีใช่ปะ
ไม่ช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่ว่าไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าฝนมันตก
ทำทุกวันไหม
พอฝนตกก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เองก็ทำแบบอีกแบบนึงเสร็จแล้วก็เขาใส่ไส้ชีสเต้ยไม่กินชีสไง
ไป มัน
พอไม่กินชีสเต้ยก็เลยเอาอันนี้เพราะกินชีสไม่เป็นดัดแปลงเอามาดัดแปลง เอ๊ะไม่กินกับเราเลยนะ
อยู่ร้านพลอยเพื่อน มันพลอยเพื่อนน้ำมันก็ไม่ต้องเติมพลอยเพื่อนเอ้าตลาด
ไม่เป็นไรค่ะตามสบาย
ไปแล้ว
พี่มาเร็วอีกรอบอีกรอบ
ไปแล้วขอบคุณนะอาหารมื้อเย็น ไปกินข้าว
ข้างในมันเป็นไส้หมูข้างในอร่อยไม่มันมากอันนี้ขนมปังใส่เกล็ดขนมปัง
ไหนอะหยิบมากินดูสักเม็ดสิ
เอาเลยชิมเลย
กำลังกินข้าวอยู่
โบเรียกคุณยายออก
ยายมันอยู่ใต้ถุนมันเพิ่งลงไปมันไม่ได้ยินแล้ว
ป้าเขียว นั่นแหละ กัดก่อนกัดก่อนกัดดูเอาไปอีกตาไปเอาถ้วยมาใส่ไป
ไม่เอา <laughs> พอก่อนเดี๋ยวดูไปลองกินดูก่อน
ก็กินตรงนี้ตันตันตันไปทางนู้นค่ะจะไปไหนเอ่ย อ๋อพีทออกไปนู่นค่ะ มาทานขนมปังด้วยกันค่ะเดี๋ยวนะคะไปซอยนู้นแล้วก็ก่อนขึ้นสะพานแล้วก็เลี้ยวไปเลยจ้ะค่ะ
อืม เออน่ากินดิ
อร่อยใช่ไหม
อืม
ตัวไหนที่โอ้เต้ยเอาอันนี้ก่อนป้องกันไว้
อืมเดี๋ยวมันเยอะไปแล้วมึง
ไป ไม่เป็นไรค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะยินดี
พอดีนะ
อันนี้ไม้ยังไม่ออกที่หาไม่เจอเดี๋ยวเผื่อเนี่ย
พอดี
ตอนนี้สามมุมบวย Channel ก็ไม่ไหวแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอทุกคนโชคดีมีความสุขโชคเกียร์ตลอดไปจ้าบ๊ายบาย